نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ สิ่งที่ เป็นสิ่งสำคัญที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ช่วยเหลือท่านนบี เพื่อที่จะให้ ความรักความผูกพัน นะครับของซอฮาบะห์ มีความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นในตัวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือ อัลลอฮ์ช่วยเหลือให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น มีความอ่อนโยนมีความสุภาพกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ จึงเห็นได้ว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น เป็นบุคคลที่ ทุกๆวาระที่ท่านนบีจะพูดจะปฏิบัติการอะไรกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ จะเห็นภาพของความสุภาพอ่อนโยนเนี่ยเกิดขึ้นที่ตัวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ว่าคนที่ เป็นชายคนหนึ่งที่เคยเข้ามาในมัสยิดของท่านนบี พอเข้ามาแล้วก็มาฉี่ นะครับประชาชนบรรดาซอฮาบะห์คนอื่นก็ไล่ตะเพิดจะเอาไม้ตีจะเอาหินขว้างจะทำร้ายคนคนนี้ แต่ท่านนบีก็ทำสัญญาณมือว่าหยุดก่อน อย่าไปทำร้ายเขา อย่าไปก้าวร้าวเขาอย่าไปทำอันตรายต่อเขาเพราะคนเหล่านี้คนคนนี้ไม่รู้ ท่านนบีก็ปล่อยให้เขาฉี่ให้เรียบร้อยเสร็จสิ้นแล้วท่านนบีก็ไปสอนเขา มัสยิดของอัลลอฮ์นะ ไม่อนุญาตนะครับไม่ควรอย่างยิ่งที่จะต้องมีการมาทำเปรอะเปื้อนในลักษณะเช่นนี้ ว่าแล้วท่านนบีก็ สั่งให้เอาน้ำมาเนี่ยราดทรายตรงนั้นนะให้มันซึมลงซึมลงหลายๆกระป๋อง พื้นทรายตรงนั้นก็กลายเป็นพื้นทรายที่สะอาดแล้วก็กลับมาเป็นพื้นของมัสยิดละหมาดได้ หรือแม้กระทั่งมีคนบางคนนี่นะเข้าไปละหมาดที่มัสยิด ระหว่างที่ท่านนบีกำลังอ่านอยู่เนี่ยคนคนนี้ก็เกิดจามขึ้นมาแล้วก็กล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ เสียงดังเลยโอ้ บรรดาซอฮาบะห์จ้องมองที่ชายคนนี้คนนั้นก็จ้องคนนี้ก็จ้อง เหมือนดังจะกินชายคนนี้เลยเนี่ยนะครับตำหนิอย่างรุนแรงชายคนนี้ก็โวยวายขึ้นมา พอท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมละหมาดเสร็จท่านนบีก็ใช้มารยาทด้วยความอ่อนโยนเนี่ยสอนคนคนนี้บอกคนคนนี้จนกระทั่งคนคนนี้เนี่ยนะ เปล่งวาจาออกมาเลยว่าฉันไม่เคยเห็นใครบนโลกดุนยานี้นะจะอ่อนโยนสุภาพในการสอนฉันมากไปกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และแม้กระทั่งท่านนบีเองเนี่ยอยู่ในสภาพที่ถูกทำร้าย เช่นชาวเมืองตออิฟ ให้เด็กๆหนุ่มๆเอาหินไล่ขว้างไล่ตีท่านนบีจนกระทั่งท่านนบีน่ะหนีเตลิดเปิดเปิงออกมาจากเมืองตออิฟ มาอยู่ในสถานที่หนึ่ง อัลลอฮ์เห็นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยอยู่ในสภาพที่หดหู่ใจผิดหวังอย่างมากในการที่คนที่อยู่ในตออิฟเนี่ยไล่ทำร้ายท่านอย่างนั้น อัลลอฮ์เมตตาให้ญิบรีลเนี่ยพามาลาอิกะห์แห่งขุนเขาในบริเวณเมืองตออิฟ มาด้วย แล้วก็มาบอกโอมุฮัมมัดญิบรีลกล่าวท่านนบีนะครับบอกว่าโอมุฮัมมัดอัลลอฮ์เมตตาท่านแล้ว นะครับท่านเนี่ยรู้สึกหดหู่ใจรู้สึกอึดอัดใจรู้สึกกระวนกระวายใจรู้สึกท้อแท้ใจเนี่ยนะนี่ มาลาอิกะห์ที่ควบคุมขุนเขาในบริเวณนี้ สั่งใช้เขาได้เลยที่จะจัดการอย่างไรกับคนที่ไล่ทำร้ายท่าน แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยความอ่อนโยนด้วยความอารุ่มอร่วยด้วยการอภัยที่อัลลอฮ์ เมตตาใส่สิ่งเหล่านี้ไว้ในหัวใจของท่านรอซูล ท่านนบีอ่อนโยนสุภาพท่านนบีได้รับคำพูดจากมาลาอิกะห์ที่ควบคุมขุนเขาบริเวณนั้น มาลาอิกะห์บอกว่าโอ้มุฮัมมัด อัลลอฮ์เปิดโอกาสให้เจ้าแล้ว ถ้าหากว่าท่านเนี่ยต้องการที่จะให้ฉันเนี่ยใช้ปีกของฉันเนี่ยนะเอาให้ภูเขานะครับบริเวณนั้นลูกใหญ่ๆนะประกบตัวเข้าหากันแล้วก็คนที่อยู่ในเมืองนั้นจะตายกันหมดเลยเนี่ย ฉันก็สามารถจะทำได้เพราะฉันได้รับอนุมัติจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเจ้าเลือกยังไง ด้วยความอ่อนโยนด้วยความสุภาพด้วยความนิ่มนวลด้วยการอภัยของท่านนบีเนี่ยนะพี่น้องอัลลอฮุอักบัรสุดยอด อย่าไปทำลายเขาเลย ฉันหวังว่าคนที่จะออกมาจากลูกหลานออกมาจากเชื้อสายของคนเหล่านั้นเนี่ยจะมีใครสักคนหนึ่ง หรือจะมีคนสักกลุ่มหนึ่งที่จะออกมาเป็นลูกหลานของชาวเมืองตออิฟ ที่จะกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้น อย่าไปทำลายเขา อย่าไปรุกรานเขาอย่าไปเข็นฆ่าพวกเขาเลยอภัยให้แก่พวกเขา กุรอานเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้ยืนยันนะครับ ในความเมตตาของอัลลอฮ์ที่ให้ท่านนบีได้มีลักษณะอย่างนี้ ฟะบิมารอห์มะติมมินัลลอฮิลินตะละฮุม วะลากุนตะฟัซซันกอลีซัลกัลบิ ลัมฟัดดูมินฮาวลิก ฟะฟุอันฮุมวัสตัฆฟิรละฮุมวะชาวิรฮุมฟิลอัมร อัลลอฮ์ได้ตรัสแก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในกุรอานตรงนี้นะครับว่า และ ดังนั้นด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จึงทำให้เจ้าเนี่ย มีความสามารถในการที่จะนอบน้อมถ่อมตนอ่อนโยนสุภาพกับคนเหล่านั้นหมายถึง อ่อนโยนต่อเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ด้วยความช่วยเหลือของอัลลอฮ์ด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นคนอ่อนโยนกับคนเหล่านั้น อัลฮัมดุลิลลาห์ เพราะแน่นอนอย่างยิ่งเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ในยุคนั้นเนี่ยนะครับบางคนเพิ่งจะรับอิสลามใหม่ๆความก้าวร้าวยังมีความสถุนยังมีการกล่าวเสียงดังเอตโรต่อท่านนบียังมีการมีมารยาทไม่ดีต่อท่านนบียังมี และท่านนบีก็ค่อยๆสอนค่อยๆบอกไปเรื่อยๆไม่ได้หมายความว่าคนที่อยู่ในยุคของท่านนบีเนี่ยทุกคนที่รับอิสลามปั๊บเปลี่ยนแปลงทั้งหมดได้เลยเนี่ยยังไม่ใช่ ต้องอาศัยการอภัยของท่านนบีอาศัยความ สอนแบบ ถ่อมตนแล้วก็อ่อนโยนของท่านนบีจึงค่อยๆเปลี่ยนมาสู่ในสิ่งที่ดีงาม จึงจะพบว่า คนบางคนในยุคนั้นเนี่ยพี่น้อง อยู่ในลักษณะที่มาขออนุญาตท่านนบีทำซินานะคิดดูรับอิสลามแล้วนะ โอ้ท่านนบีอนุญาตให้ฉันทำซินาหน่อยเถอะฉันอยู่ไม่ได้ฉันทนไม่ไหวที่ไม่ทำซินาเนี่ย ท่านนบีก็ให้ทางออก ท่านนบีก็สอนท่านนบีก็บอกว่าพอใจไหม ที่จะให้แม่ของท่านเนี่ยไปนอนกับชายอื่นพอใจไหมที่จะให้น้องสาวของท่านไปนอนกับชายอื่นพอใจไหมที่จะให้ลูกสาวของท่านเนี่ยไปถูกผู้ชายเขานอนร่วมหลับนอนหาความสุขพอใจไหมที่คนนั้นคนนี้ทั้งป้าทั้งน้าสาวอะไรต่างๆท่านนบีก็ยกข้อเปรียบเทียบด้วยมารยาทอันทรงเกียรติด้วยความอ่อนโยนนิ่มนวลจนกระทั่งชายคนนี้นะหมดปัญญาแล้วอ๋อท่านรอซูลุลลอฮ์ฉันไม่ต้องการหรอกที่จะให้ใครมานอนกับเครือญาติที่เป็นผู้หญิงของฉัน ท่านนบีก็เลยบอกว่าแล้วเราในดุนยาเนี่ยเราจะไปหาใครมาให้ทำซินากับท่าน ชายคนนี้ก็ยอมโดยศิโรราบ เห็นไหมท่านนบีสอนด้วยความถ่อมตนอย่างยิ่ง ที่ท่านนบีเป็นอย่างนี้ได้เพราะอัลลอฮ์ช่วยเหลือเมตตาให้ท่านนบีเป็นคนอ่อนโยนสุภาพ เอา พอพูดถึงตรงนี้แล้ว อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักมากๆความสุภาพอ่อนโยนการนอบน้อมถ่อมตนการอภัยให้แก่ผู้อื่นลักษณะเช่นนี้เนี่ยเป็นลักษณะของดาอี ดาอีแปลว่าผู้เรียกร้องสู่ศาสนาของอัลลอฮ์ คนสอนศาสนาคนพูดศาสนาคนให้ความรู้ความเข้าใจต่อศาสนาอิสลามเนี่ยนะพี่น้องต้องมีลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้น ไม่ใช่เฉพาะคนสอนอย่างเดียวคนที่เรียนเนี่ยก็จะต้องมีลักษณะอย่างนี้ อ่อนโยนแล้วก็สุภาพแล้วก็ถ่อมตน ซึ่งอ่อนโยนสุภาพแล้วก็ถ่อมตนเนี่ยเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ ช่วยเหลือท่านนบีให้มีลักษณะอย่างนี้และด้วยลักษณะอย่างนี้แหละ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประสบความสำเร็จมาแล้ว เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อย่างมากที่อัลลอฮ์ช่วยเหลือให้ท่านนบีประสบความสำเร็จ ดังนั้น ผมเองเนี่ยก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ แรกๆกลับมาทำงานศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ยดูๆแล้วว่า มันจะห้าวหาญแล้วก็ก้าวร้าวใช้คำพูดที่มันแหมสะใจตอนนั้นยังหนุ่มอยู่นะพี่น้อง จนกระทั่งมีอาจารย์คนหนึ่งมาเตือนบอกว่า ซิดดีก เรื่องของศาสนาเนี่ยค่อยๆบอกนะค่อยๆเตือนกันค่อยๆพูดด้วยความอ่อนโยนและก็นิ่มนวลนี่คือสุนนะห์ของท่านนบีนี่คือแนวทางของท่านนบีที่ท่านนบีประสบความสำเร็จมามากต่อมากแล้ว ไอ้เราก็โอ้โหมานั่งพิจารณาดูใช่ ไม่มีใครหรอกที่ จะยอมรับ ที่จะอะไรเชื่อฟังบุคคลที่พูดแบบก้าวร้าวพูดในลักษณะที่แข็งกระด้างไม่มีใครยอมรับ เด็กก็ต้องการความอ่อนโยนความสุภาพ คนจนก็ต้องการความอ่อนโยนความสุภาพพูดดีๆยิ่งคนชั่วเนี่ยต้องการคำพูดดีๆอย่างมากเลยพี่น้องเพราะฉะนั้นจะไปเตือนใครก็ตาม อย่าใช้ความก้าวร้าวอย่าใช้ความรุนแรงทางคำพูด เราในลักษณะที่เรียนรู้ในวันนี้แล้วนะครับว่าด้วยการช่วยเหลือของอัลลอฮ์ด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์ท่านนบีจึงมีลักษณะที่อ่อนโยนสุภาพถ่อมตน และท่านนบีก็ประสบความสำเร็จอย่างใหญ่หลวงในการทำงานเพื่อศาสนาของอัลลอฮ์ด้วยถ่อมตนอ่อนโยนแล้วก็สุภาพ เราในชีวิตเนี่ยพี่น้องแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นผู้ที่เป็นดาอีไม่ใช่เป็นผู้ที่เรียกร้องคนไปสู่ศาสนาของอัลลอฮ์ถามว่าเราจะประสบความสำเร็จได้ไหมด้วยหนทางตรงนี้วัลลอฮิได้เลย เพราะเป็นลักษณะที่อัลลอฮ์ต้องการให้เกิดขึ้นกับดวงใจ การปฏิบัติของบ่าวของพระองค์ทุกคนบนโลกดุนยานี้ เป็นพ่อค้าสุภาพ ถ่อมตนแล้วก็อ่อนโยน โดยเฉพาะถ่อมตนแล้วก็อ่อนโยน ต่อคนที่ไม่ดีเนี่ยมีแนวโน้มสูงที่เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงคนไม่ดีไปสู่การเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสำเร็จทุกคนนะไม่ใช่บางทีก็ไม่สำเร็จ ตัวอย่างเช่นที่ไม่สำเร็จนะท่านนบีมูซากับท่านนบีฮารูนไปหาใครโอ้ไปหาฟิรอูนชั่วที่สุด เป็นคนชั่วคนหนึ่งที่ชั่วมากเหลือเกินบนโลกดุนยานี้แล้วก็ถูกระบุชื่อไว้ด้วยนะในหะดีษของท่านนบีว่าคนคนนี้อยู่ในนรก นะครับกุรอานและหะดีษยืนยันตรงเลยนะครับว่าชื่อเนี่ยชื่อฟิรอูนเนี่ยคนคนเนี้ยอยู่ในนรกในวันกิยามะห์ ชั่วมากจริงๆแต่ครั้นเมื่อท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามกับท่านนบีฮารูน ถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ให้ไปเรียกร้องคนคนนี้ ไปอธิบายไปตักเตือนคนคนนี้ที่ชื่อฟิรอูนเนี่ยนะโอมูซาเอ๋ยโอฮารูนเอ๋ยไปหาฟิรอูน อิซฮาบาอิลาฟิรอูน อินนะฮูตอกอจงไปหาฟิรอูนแท้จริงฟิรอูนเนี่ยเป็นผู้ที่ละเมิดเป็นผู้ที่ก่อความเสียหายเหลือเกินวะกูลาลาฮูเกาลันไลยีนัน โอมูซาเอ๋ยโอฮารูนเอ๋ย จงไปพูดกับฟิรอูนเนี่ยนะจงไปสนทนากับฟิรอูนพูดตักเตือนฟิรอูนเนี่ยด้วยถ้อยคำที่นิ่มนวลและสุภาพอ่อนโยนอัลลอฮุอักบัร แต่ท่านนบีมูซาก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จ เพราะตัวอย่างของการที่จะประสบความสำเร็จก็มีหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นส่วนใหญ่ที่เรารู้ก็คือเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่บางอย่างก็ไม่สำเร็จนะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยสำเร็จ เพราะฉะนั้นเป็นแนวทางที่สำคัญมากเหลือเกินพี่น้องครับ สำหรับชีวิตของเรา ที่จะขอดุอาต่ออัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ ได้โปรดให้ข้าพระองค์เนี่ยเป็นคนที่ อ่อนโยน สุภาพแล้วก็ถ่อมตนด้วยเถิดยาอัลลอฮ์ เพราะอ่อนโยนสุภาพและถ่อมตนเนี่ยเอาไปใช้ในเรื่องใดก็ตามแต่เรื่องนั้นดีงามเรื่องนั้นสวยงามเรื่องนั้นจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมาก ขอให้เราได้ขอดุอาแบบนี้และพยายามฝึกฝนตนเองแบบนี้นะพี่น้อง ผมเองก็ฝึกฝนมามากพอสมควรกว่าจะได้ในระดับหนึ่งที่ว่ายังไม่ประทับใจ ไม่เหมือนครูบาอาจารย์ที่ผมสังเกตเห็นทางใต้เนี่ยนะครับมีตัวอย่างไอดอลของผมนะครับว่า เขาเป็นคนที่สุภาพจริงๆอ่อนโยนจริงๆแล้วก็ถ่อมตนจริงๆทั้งๆที่เป็นผู้ที่มีความรู้มากกว่าผมเยอะ อัลฮัมดุลิลลาห์เราจะได้ดูตัวอย่างตรงนั้นแต่ข้อสำคัญตรงนี้นะครับผมเตือนตัวเองแล้วก็เตือนไปยังพี่น้องผู้ชมทุกท่านนะครับ ให้พยายามฝึกฝนตนเองให้อยู่ในลักษณะที่ อ่อนโยนสุภาพแล้วก็ถ่อมตน พร้อมทั้งขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ตัวของเรา ให้ คนในสังคมมุสลิมของเรา มีคุณลักษณะที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในชีวิตก็คืออ่อนโยนสุภาพแล้วก็ถ่อมตนนะครับ วิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องนี้ให้มากๆนะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.